ข้อก่อนหน้านี้นะคะ ครูให้คำนวณเกี่ยวกับสารละลาย ทีนี้ครูให้สารละลายเป็นอะไรแล้วนะครั้งก่อน ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นของแข็ง ทีนี้เนี่ยอันนี้มาดูตัวอย่างโจทย์ที่สารละลายเป็นอะไรสารละลายเป็นตัวนี้รู้จักไหมคะตัวนี้คือเอทานอล ใช่คลิปก่อนหน้านะคะ เป็นตัวอย่างโจทย์ที่เตรียมสารละลายโดยใช้โซเดียมคลอไรด์เนาะซึ่งเป็นของแข็งนะคะ ทีนี้วัน คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเตรียมสารละลายโดยที่เราผสมตัวนี้เอทานอลนะคะ เป็นของเหลวนะ เอทานอล 25 ml นะคะ ในน้ำ 100 ml แล้วกำหนดความหนาแน่นมาให้นะคะกำหนด ความหนาแน่นของเอทานอลมาให้ว่า 1.15 กรัมต่อ ml ความหนาแน่นของน้ำก็ 1.0 กรัมต่อ ml นะคะ โจทย์ถามหาความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร แล้วก็ความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม หน่วยโมลต่อลิตรนี่ก็คือโมลาร์ถูกไหม แล้วก็โมลต่อกิโลกรัมก็คือโมแลลนะคะ ส่วนความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์ก็ถามหาส่วนของเปอร์เซ็นต์ weight by weight กับเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะครูเติมอีกหน่อยนะคะ หาเป็นความเข้มข้นในหน่วย volume by volume ด้วยดีไหมนะคะ ทีนี้ ถ้าให้วาดรูปคร่าวๆก่อนนะคะ ครูคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยนักศึกษาอ่านปุ๊บเนี่ยนักศึกษาต้องดูในหัวเลยว่า เราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ในที่นี้นะคะ เหมือนตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ปริมาณของตัวละลายเป็นโมลถูกไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ปริมาณของตัวละลายในหน่วยที่เป็นกรัม ดังนั้นนะคะ ถ้าเตรียมสารละลายก็แสดงว่านะเขาใส่ เอทานอลนะคะ C2H5OH เนี่ยเท่ากับ 25 ml 25 ml นี่เป็นปริมาตรถูกไหม แล้วก็ใส่น้ำนะคะ น้ำ เท่ากับ 100 ml นักศึกษาคะ จริงๆแล้วนักศึกษาคิดไว้ได้เลยว่าน้ำ 100 ml เนี่ยทำเป็นกรัมไว้ได้เท่ากับกี่กรัมคะ เวลาคิดทำเป็นกรัม เนื่องจากตรงนี้เป็นปริมาตรใช่ไหมคะ ครูเคยบอกว่าถ้าจะทำให้เป็นกรัมต้องใช้ความหนาแน่นนะคะ จากมวลเท่ากับความหนาแน่นคูณกับปริมาตรใช่ไหม เราก็จะได้ว่านะคะ ก็จะมีปริมาตรนะ ปริมาตร 100 ml มีมวล เท่ากับนะคะ ก็เอา 100 ml เนี่ยแหละค่ะ คูณด้วยความหนาแน่น ถ้าหาของน้ำก็ต้องคูณด้วยความหนาแน่นของน้ำถูกไหม ก็ 1.0 กรัมต่อ ml นะคะ แสดงว่าน้ำ 100 ml เนี่ยหนัก 100 กรัม คิดไปก่อนเลยนะคะ ถัดมาคือตัวเอทานอล เอทานอลนี่ 25 ml จะหามวลก็หาไว้ก่อนเลย มีมวลเท่ากับเท่าไหร่นะเนี่ย ก็ 25 ml นะคะ คูณด้วยความหนาแน่นก็ 1.15 กรัมต่อ ml จิ้มเครื่องคิดเลข อุ้ย 25 คูณด้วย 1.15 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 28.75 กรัม โอเคไหมนะคะ ทีนี้นักศึกษาเหลือบตามองดูโจทย์ข้างบนเลย เขาถามหาความเข้มข้นในหน่วยโมลาโมแลเนี่ย แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวละลายใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวละลาย ตัวละลายของนักศึกษานี่ก็ต้องทำให้อยู่ในรูปโมลด้วย ถึงจะหาความเข้มข้นในข้อแรกได้ใช่ไหมคะ จะทำเป็นโมลนะ เราก็ หา ปริมาณเป็นโมลไว้ก่อนเลยนะคะ เป็นโมลนะ เราจะได้ว่าเราจะต้องเอาจากสูตร n เท่ากับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหม n ของเราคือจะเท่ากับมวลก็คือ คิดไปแล้วว่าได้ 28.75 กรัมนะคะ มวลโมเลกุลหาจากตรงไหน มวลโมเลกุลก็เอา 2 ของคาร์บอนเนี่ยค่ะคูณ 12 ก็คือน้ำหนักของคาร์บอนใช่ไหม บวกกับไฮโดรเจนมีกี่ตัว มี 6 ตัว ก็เป็น6คูณ1นะคะ แล้วก็บวกกับออกซิเจนมีกี่ตัว มีตัวเดียว ก็บวก 16 นะคะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย น่าจะได้ประมาณ 46 หรือเปล่า 24 บวก 16 24 บวก 16 บวกกับ 6 นะคะ ได้ 46 จริงๆด้วยนะคะ ก็เป็น 28.75 กรัม ส่วน 46 กรัมต่อโมลนะคะ นักศึกษาได้เลยว่ามันจะ มีจำนวนโมลเท่ากับ 0.625 โมลนะคะ เอา มองไม่เห็นละ 0.625 โมล อะฮะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาดูนะ ปริมาณที่เราต้องใช้นะคะ มีน้ำ 100 กรัม หรือว่า 100 ml เท่ากันนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ 25 ml หรือว่า 28.75 กรัม หรือว่าคิดเป็นโมลก็ 0.625 โมล สบายเราเลยคราวนี้นะคะ เราจะได้ว่าความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์นะคะ ได้ว่าตัวเอทานอลเนี่ยนะคะ หน่วยโมลาร์นะ ก็คือจะต้องใช้ตัวอะไรคะ ต้องใช้โมลของตัวนี้นะคะ ส่วนด้วย V สารละลายเป็นลิตรนะ เราก็จะได้ว่ามันคือที่หาไว้แล้วไงคะ 0.625 โมลนะ ส่วนด้วยลิตรของสารละลายนะคะ สารละลายของนักศึกษาเนี่ยหน่วยเป็น 100 มิลลิลิตรนะ นักศึกษาทำเป็นลิตรก็ 100 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลิตร ถูกไหมคะนะ จิ้มแล้วก็ได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย มันก็คือหาร 0.1 นั่นเอง ได้เท่ากับ 6.25 โมลต่อลิตร ไม่ยากเลยใช่ไหม นะคะ อันถัดมานะคะ ก็เหมือนเดิมนะ หาเป็นโมแลลนะคะ โมแลลนี่ก็สูตรก็คือเป็นจำนวนโมลเหมือนกัน แต่หารด้วยปริมาตรของไม่ใช่ปริมาตรสิ น้ำหนักนะคะของน้ำในหน่วยกิโลกรัม เราก็ได้ว่า 0.625 โมลเนี่ยค่ะ อยู่ในสารละลายเท่าไหร่คะ 100 กรัม หรือคิดเป็นกิโลก็คือ 0.1 กิโลกรัม ถูกไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 6.25 โมลต่อกิโลกรัมด้วยนะคะ เห็นไหม ข้อแรกได้แล้วนะคะ ยังง่ายได้นะ ถัดมาก็ความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์ weight เปอร์เซ็นต์ weight by volume แล้วก็ volume by volume นะคะ ครูเลื่อนขึ้นไปหาข้างบนแล้วขอเขียนกับปากกาสีแดงนะคะ เราจะได้ว่าความเข้มข้นของตัว C2H5OH นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight จะได้ว่าก็เอามวลของอะไร มวลของตัวนี้นะคะ ส่วนด้วยมวลของสารละลาย มวลของสารละลาย คูณ100นะคะ ซึ่งแทนค่าแล้วก็คือมวลของตัวถูกละลายก็คือตัวนี้ เอ้ย หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นกรัม ก็ต้องเป็น 28.75 กรัมนะคะ ส่วนด้วยมวลของสารละลาย สารละลายของนักศึกษาเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง มันประกอบด้วยตัวนี้ แล้วก็ประกอบด้วยน้ำใช่ไหม แล้วก็ต้องเอาเป็นมวล แสดงว่าเราก็เอา 100 บวกกับ 28.75 แล้วก็ 100 บวกกับ 28.75 นะคะ แล้วก็คูณ100ค่ะ จิ้มเครื่องคิดเลขนะคะ 28.75 นะ หารด้วย 128.75 แล้วก็คูณด้วย 100 ได้เท่ากับ 22.33 นะคะ อ่ะ ได้แล้วความเข้มข้นในหน่วยเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะคะ ถัดมาเขาถามเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะนักศึกษา นี่ครูคิดอยู่เลยนะว่าเรื่องความเข้มข้นเนี่ยมันค่อนข้างจะสนุกดีนะ มวลส่วนปริมาตรก็ปริมาตรของสารละลายนะคะ คูณ 100 นะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มวลของตัวถูกละลายคือเท่าไหร่ 28.75 เห็นไหม ถ้าหาไว้ก่อนมันก็ง่ายนะ ส่วนด้วยปริมาตรสารละลาย อย่าลืมปริมาตรสารละลายมาจากอะไร มาจากน้ำบวกกับเอทานอล เพราะฉะนั้นปริมาตรมันคือ 100 บวก 25 ก็ได้ 125 นะคะ ml คูณ 100 เสร็จเราได้เลยนะ คือ 28.75 หารด้วย 125 นะคะ แล้วก็คูณ 100 ได้ 23% weight by volume นะคะ สุดท้ายคือหาความเข้มข้นในหน่วยของเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะคะ เราก็เห็น V กับ V ก็ต้องใช้ปริมาตรตัวละลายกับปริมาตรของสารละลาย เราก็คือ V ส่วน V solution นะคะ คูณ100แทนค่าเลย V ก็ 25 ml ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ส่วนด้วยสารละลาย V ก็ 125 ml นะคะ คูณ100ค่ะ แทนค่าเลย แทนค่าก็1ส่วน5ใช่ไหมเนี่ย1ส่วน5ก็ 20% เนาะ ถูกไหมคะ ครู คิดว่าครูจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อถูกแล้วนะคะอ่ะได้แล้วคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือถ้าคิดเป็น โม ลาร์ก็ได้ 6.25 โมลาร์แล้วก็โมแลได้เท่ากันคือ 6.25 โมแลนะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะ เปอร์เซ็นต์ weight by weight ก็ 22.33 ถ้าเปอร์เซ็นต์ weight by volume ก็ 23 นะคะ เปอร์เซ็นต์ volume by volume ก็ 20 ตอบเรียบร้อยเลยนะคะ